What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะผมจะมาจัดอันดับโมเดลรองเท้านะครับ ผ่านเว็บไซต์ tier maker dot com นะครับ ก็เห็นช่องต่างประเทศหลาย ๆ ช่องเนี่ยเขาก็ใช้เว็บนี้ในการเปรียบเทียบอันดับของสิ่งของต่างๆนะวันนี้ผมก็มาทำในสิ่งที่ผมแบบว่าเออค่อนข้างแบบว่ามีความรู้เนาะก็คือเรื่องของรองเท้านั่นเอง สนีกเกอร์นั่นเองนะครับ ก็มาลองดูเนาะว่า อันนี้คือแบบส่วนตัวเลยเนาะว่าผมอะจะจัดวางอันดับให้กับโมเดลรองเท้ายังไงนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะรู้แล้วนะครับว่าอันดับของเค่อวูเนี่ยของผมเนี่ยอะไรจะอยู่ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า นะครับ ก็มาติดตามคลิปนี้กันเลยเนาะอะยังไงก็กดไลค์มาก่อนนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ subscribe ช่องเค่อวูไปด้วยเนาะอะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยไปเข้าเว็บ Tier Maker กัน let's go และคลิปนี้นะครับเราก็มีสปอนเซอร์เช่นกันนะครับ นั่นก็คือ So Dope นะครับ แผ่นโซกันรอยป้องกันพื้นรองเท้า ความหนา ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร แผ่นโซใหญ่มากๆ ติดได้ถึงไซส์รองเท้า สิบห้า ยู เอส นะครับ ชุดละ หกร้อย บาทเท่านั้น ราคาน่ารักมากๆ พร้อมบริการติดตั้งฟรีทุกคู่ ใครที่ติดไม่เป็น ไม่มีอุปกรณ์ หรือว่าติดแล้วกลัวรองเท้าพังไม่เป็นไรนะครับ สามารถส่งรองเท้าที่เพื่อนๆรักนะครับ ไปติดได้ที่ร้านโซโดบหรือยังสามารถเรียกบริการให้มาติดถึงที่บ้านได้เลย โอ้โห สะดวกมากๆนะครับ และผมบอกเลยว่างานติดละเอียดมากๆ รอยตัดคม มืออาชีพสุดๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบทักไปซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอนะครับแผ่นโซพื้นรองเท้าป้องกันรอยติดฟรีทุกคู่นะครับ ต้อง So Dope Official เท่านั้นนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Tier Maker แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำจัดอันดับของ Sneaker Silhouette Tier List Maker นะครับ Sneaker Silhouette คืออะไรนะครับ คือเราไม่ได้มองถึง Colorway เนาะเรามามองถึงว่าไอ้โมเดลรุ่นนี้นี้เนี่ยของรองเท้าต่างๆเนี่ยเรามาจัด tier เนาะอะไรอยู่ หนึ่ง อะไรอยู่ สอง อะไรอยู่ สาม อะไรอยู่ สี่ นะครับ มาเริ่มกันเลยนะไอ้นี่เป็นแค่ list หนึ่งนะครับที่ผมเลือกมาเล่นๆนะคือในเว็บเนี้ยมันมี sneaker เยอะมากนะเป็นแบรนด์เป็นจอแดนเป็น colorway อะไรคือแบบมันเยอะมากๆ เพื่อนๆลองไปดูกันได้เนาะ tier maker dot com นะ วันนี้เรามาจัดอันดับโมเดลรองเท้า list นี้แล้วกันเนาะส่วนตัวของผมนะ ใครจะแบบเฮ้ยจะไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมแล้วกันเนาะอันนี้ต้อง remark ไว้ก่อนนะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มาเริ่มดูหน้าการจัด list กันเลยนะครับ tier list เนาะผมแบ่งเป็นห้า tier แล้วกันเนาะ บนสุดนะครับ กล่องสีแดงช่องสีแดงเนี่ยมันเป็น look perfect with anything นะครับก็เป็นรองเท้าโมเดลที่แบบว่าใส่กับอะไรก็ดูดีนะครับ คือดูดีไปหมดนะฮะอันแรกอันที่ สอง heat นะครับ heat ก็คือพวก hit item นะครับของ hype ต่างๆ ที่อยู่ในกระแสนะครับแบบเอ้ยมีของมันต้องมีอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ช่องนี้นะครับ ส่วนสีเหลืองเข้มนะครับ very cool เนี่ยก็คือแบบเอ้ยเท่อ่าใส่ละเท่นะครับเออผมจะรู้สึกว่าเอ้ยโมเดลเนี้ยใส่ละเท่นะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับก็เป็น average ก็คือแบบกลางๆเฉยๆนะครับ ก็โอเคโอเค ก็ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่แปลว่าอะไรไม่ได้หรือเปล่านะฮะแล้วก็ช่องสีเขียวนะครับ ช่อง meh meh ก็คือแบบ no comment นะครับ ก็คือแบบมองบนอะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะมาเริ่มจากตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือ Rick Owens Ramones นะครับ รูปร่างมันจะคล้ายๆกับ Converse ที่ส้นมันจะส้นพื้นรองเท้าจะสูงนิดนึงนะครับ อ่ะ ผมจะจัดคือส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็นแฟนแบบ Rick Owens แล้วก็ไม่ได้ชื่นชอบรองเท้าทรงนี้เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยจะเอาไว้ที่แบบ meh เลยแล้วกันเนาะ no comment นะครับ ต่อมา Chelsea Boot นะครับ Chelsea Boot ผมว่าคือเมื่อก่อน Hypebeast เขาชอบใส่กันนะ ใส่กับพวกแบบกางเกงยีนเสื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าอ่า no comment เหมือนกันครับ ผมไม่เคยใส่เลยอะคู่ต่อมาครับ อันนี้ Air Max วันนะครับคู่นี้ Air Max วันเนาะถ้าเห็นผมเห็นคนใส่เหรอ ผมจะรู้สึกว่าตัวนี้ไม่ได้แบบไม่ได้ cool อะไม่ได้เท่แล้วอะยุคนี้ ผมมองว่าเฉยๆนะ แต่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยจะมี Air Max วันที่ทำกับ Travis Scott นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Reverse Swoosh ก็ต้องดูว่า Nike นะครับจะใช้ Travis Scott ในการดึง Air Max วันกลับมาได้หรือเปล่านะครับ อืมอ่ะ คู่ต่อมานะครับนี่เลย Yeezy สามห้าศูนย์ วี สอง Zebra ผมเองก็มีอยู่ในตู้นะครับ Yeezy สามห้าศูนย์ ผมยังให้เป็นไอเทมที่ใส่แล้วดูโอเคเลยดูเท่เป็นโมเดล silhouette ที่มันมีเอกลักษณ์เนาะที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเห็นใครจะดีไซน์แบบรองเท้าได้ล้ำอย่าง Yeezy Kanye West นะครับผมคู่ต่อมานะครับ คู่สีเทานะครับโลโก้ตัว N ทุกคนน่าจะรู้กันครับ นี่คือ New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี สี่ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเขามอง เก้าเก้าศูนย์ กันยังไงอ่ะบางคนเขามองเป็น heat เลยนะ ของในกระแสเลยอ่ะเออส่วนตัวเนาะอย่างที่บอก tier list นี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าเฉยๆอ่ะ ถ้าเกิดใครแบบว่าจะเห็นต่างก็คอมเมนต์เนาะแต่ผมรู้สึกว่ามันเฉยๆมากสำหรับมุมมุมมองของผมที่มันแบบว่ายังไม่ hype ถึงตัว หรือว่าผมไม่ไม่เคยใส่วะไม่แน่ใจนะ ผมให้เป็นแบบว่า average shoe แล้วก็เนาะ New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี สี่ นะครับ คู่ต่อมานะครับ Air Jordan สี่ นะครับนี่เราจะมองที่โมเดลนะครับ เราจะไม่มองสีเลย เราจะมองที่โมเดล Air Jordan สี่เหรอ ส่วนตัวผม ใส่ Air Jordan หนึ่งไงผมก็รู้สึกว่ามัน average หรือเปล่า แต่ผมถ้าเกิดมีคนเลือกใส่นะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเออ detail กับรองเท้าเนาะถ้าหลายๆคนแบบว่าอยู่ในกระแสก็จะคิดว่าเฮ้ยจะเล่นก็เล่น Air Jordan หนึ่ง ไปเลยเนาะแต่นี่คือแบบถ้าคนที่ใส่ Air Jordan สี่แบบค่อนข้างแบบค่อนข้างมีมีมีรสนิยมในการแบบเลือกรองเท้านะครับผมให้ very cool นะครับต่อมา Blazer Mid ผมรู้สึกว่ามันเอาไปแล้วนะ Blazer Mid ผมรู้สึกว่าให้ เฉยๆอะถ้าเจอคนใส่ก็คงเฉยๆครับต่อมาตัวนี้ก็เป็นรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งที่คลาสสิกนะครับ ตัวนี้คือ Reebok Club ซี แปดห้า นะครับ คนใส่น้อยนะ แต่คือแบบถ้าเป็นคนที่ชอบรองเท้าขาวๆ clean clean นะครับ เออ ก็ลองดูได้นะครับ Reebok Club C ผมรู้สึกว่าในเมืองไทยคนใส่น้อย แต่ถ้าเกิดคนที่เลือกใส่ก็น่าจะเป็นแบบว่าสาวๆนะครับที่แบบหารองเท้าขาวๆใส่เนาะนะฮะนี่ผมให้ average นะครับ ต่อมานะครับ Yeezy Boost เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้คือ Wave Runner แต่คือถ้าไม่มอง colorway เลยมองแค่ silhouette มองแค่โมเดลนะผมให้คู่นี้เป็น heat item เลยนะ คือผมรู้สึกว่าคือถ้าแบบมัน mass mass หน่อย Yeezy สามห้าศูนย์ ก็ mass เนาะแต่ถ้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยคนก็เลือกใส่ค่อนข้างเลือกใส่ค่อนข้างจะเป็นแบบว่า item ที่แบบมันค่อนข้างต้องต้อง hype นิดนึงอะต้องแบบว่าเป็นติ่ง Yeezy นิดนึงฮะ เออเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็น heat item เป็น heat tier ของผมเลยนะครับ โอ้โห คู่แรกเลยว่ะ heat แล้วว่ะ ต่อมานะครับ Dunk โอ้โห Dunk นี่ก็ต้อง ช่วงนี้ก็เป็นกระแสเนาะ ผมก็คงต้องวางไว้ที่ tier ของ heat นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่แบบสุด hype ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ปีที่แล้วมาถึงปีนี้ก็ยัง hype อยู่นะครับ รองเท้าเขาก็ออกมาเยอะมากแล้วก็ขายหมดทุกคู่นะครับ ผมรู้สึกว่ามัน hype คล้ายๆกับ เอ็น เอ็ม ดี เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเลยนะครับต่อมานะครับ Air Force One ในที่ Air Force One โอ้โห ผมบอกเลยว่าผมให้ขึ้นหิ้งเลยครับ Look perfect with anything เลยนะครับ ก็คือมันใส่กับอะไรก็ดูดี เขาเรียกว่าอะไรเป็นรองเท้าของคนทุกยุคทุกสมัยเลย ไม่ว่าคุณจะเด็กวัยรุ่นตอนต้นตอนปลายผู้ใหญ่นะครับ แม้กระทั่งแบบว่าคุณลุงคุณป้านะใส่ Air Force One เดินก็ยังดูดีนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบว่าเฮ้ยไม่มีอายุจริงๆเลยนะฮะ ผมให้คู่นี้ขึ้นหิ้งเลยครับ Look perfect with anything เลยต่อมา Fila Disruptor นะครับ ผมรู้สึกว่าผมเอาจริงผมไม่ชอบโมเดลนี้เลยอ่ะเออแต่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ชอบแบรนด์ Fila นะ คือไม่ได้ไม่ชอบโมเดลนี้ต่างหากครับผมไม่ชอบรองเท้าแบบมันเป็นแบบ ฟันฉลามอะไรเงี้ย แต่คือถามว่ามันขายดีไหมขายดีมาก มันเป็นรองเท้าที่สาวๆนะครับ หลายๆคนเลือกใส่นะครับ แล้วก็หนุ่มๆก็มีนะครับ แบบผมเห็นพวก TikToker Dancer อะไรก็จะเลือก Fila แต่ผมให้แบบ no comment เลย ผม ไม่ชอบเลยอ่ะ เออแบบมองบนอ่ะแบบ กับรองเท้ารุ่นนี้นะ ต่อมาครับ Stan Smith เหรอ Adidas Stan Smith ผม ผมอยากให้มันเป็น look perfect with anything ไหมอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเป็น dress shoe เนอะ Stan Smith อะเป็นรองเท้าหนังอะมันก็ใส่แบบไปงานแต่งได้ กึ่งทางการได้ ผมให้เป็น รองเท้าแบบ average ละกันนะผมไม่ผมรู้สึกว่าทรงของ Stan Smith กับ Air Force One Air Force One มันมีความ bulky นะมีความอ้วนมีความใหญ่ มันทำให้รองเท้าอ่ะมันแบบอยู่ได้กับทุกวัยเนาะอย่างที่บอกทุกยุคทุกสมัยอ่ะแต่ Stan Smith เนี่ยผมรู้สึกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นเนาะ ถ้าเกิดมีอายุหน่อยก็คงไปซื้อรองเท้าหนังดีๆ มาใส่ดีกว่านะครับ ต่อมานี่เลยครับ Converse Chuck Taylor All Star นะครับ ผมให้คู่นี้ look perfect with anything นะครับ คือจะใส่กับกางเกงยีนก็ได้ ขามาก็ได้ กางเกงลุงก็ได้ ผมไม่แน่ใจกางเกงลุงกันเลยนะ คือแบบกระโปรงก็ได้ คือแบบ Converse โอ้โห แบบมันคลาสสิกจริงๆนะครับ จะใส่อะไรก็ได้ ขนาดคุณแม่ชมเขายังใส่กับชุด after party งานแต่งเลยอะไอตัว low เนาะ All Star Chuck Taylor คือโอ้โห ผมให้คู่นี้ก็ขึ้นหิ้งตีคู่กับ Air Force One ไปเลยครับ กับรุ่น Converse Chuck Taylor All Star นะครับ ต่อมาครับ โอ้โห Air Jordan วัน แล้วสีชิคาโก้ด้วย แต่ผมไม่พูดถึงเรื่องสีเนาะ Air Jordan วัน ผมให้อาจะ look perfect with anything ก็ไม่ได้ เพราะว่าบางทีเราก็ต้อง match เสื้อผ้านิดนึงนะครับ มันจะอยู่กับขาสั้นจุ๊ๆก็ไม่ได้ ขารัดไปก็ไม่ดี คือแบบมันไม่ได้ look perfect with anything นะ ผมว่า Air Jordan วัน ผมให้เป็น heat item นะ ถ้าเลือกใส่ก็ถ้าคนใส่ Air Jordan วัน ก็ค่อนข้างอยู่ในกระแส sneaker แบบพอสมควรเลยอ่ะ เออ ผมให้ Air Jordan วัน เป็นกระแสอยู่นะ มันอยู่ต่อเนื่องแหละนะฮะ มันก็ลอยไปกับกระแสต่างๆ มันก็ไม่เคยไม่มีใครฆ่ามันตายเนาะ มันคลาสสิกมากๆนะครับ ต่อมาก็กลับมาที่ Air Max เก้าสิบเจ็ด นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเอาไปแล้ว แต่ถ้าเห็นคนใส่ผมรู้สึกว่าก็ยังยังพอรับได้นะ ยัง average อยู่ ต่อมาก็เป็นรองเท้าที่เขาทำให้วิ่งนะครับ แต่มันก็ถูกแบบ Kanye West ใส่ แล้วก็จนเป็นรองเท้าที่แบบว่ายอมรับในวงการสตรีทแวร์นะครับ ก็คือ Ultra Boost นะครับ ถ้าคู่นี้อ๋อโหแต่ Ultra Boost ผมให้ผมไม่ได้มองว่ามัน cool นะ แต่คือแบบมันมันไม่มันก็เอาไปแล้วแหละนะฮะ ผมก็ยังให้ average อยู่นะครับช่วงนี้เนาะ มาถึงคู่ต่อไปนะฮะ มาแล้ว Vans Old Skool นะครับ ก็โอ้โห ผมให้ขึ้นหิ้ง ต่อจาก Converse เลย Vans Old Skool ก็เป็นอีกคู่หนึ่งโดยเฉพาะสีขาวดำด้วย แต่เราถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องสีนะครับ ผมรู้สึกว่าทรงการดีไซน์เนี่ยเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายเรียบง่าย ไม่ตะโกนดังเกินไปนะครับ แล้วก็แบบเป็นรองเท้าที่จะใส่ให้ดูดีดูเนี้ยบสะอาดก็ใส่ได้ จะใส่ให้ดูเซอร์เหยียบส้นก็ทำได้นะครับ เออคือแบบเป็นรองเท้าที่ได้ character หลาย character เลยนะครับ Vans Old Skool ก็ให้เป็นคู่ที่ สาม ของ Look Perfect with Anything นะจ๊ะ โอเคสี่คู่สุดท้ายนะครับ เอ็น เอ็ม ดี เหรอ เอ็น เอ็ม ดี ผมให้ผมให้ average แล้วกันมันเอาไปแล้วเนาะแต่มันก็ยังถามว่ายังมีคนใส่ไหมยังมีแล้วก็ยังยังมีขายในช็อปด้วยนะครับอ่าต่อมาเป็น Timberland Boot นะครับ ผมว่าในเมืองไทย อาจจะไม่เหมาะมากนะ ผมให้เป็น no comment แล้วกัน เอาค้างค้างค้าง no comment แล้วกันเนาะอ่าต่อมาเป็นรองเท้าหนึ่งเดียวในนี้เลยใน list ที่เป็นอ่าแบรนด์เนมครับ เป็น luxury เนาะก็เป็น Gucci Ace นะครับ ผมรู้สึกว่า เออผมผมเห็นคนใส่แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมันจะอยู่สูงกว่า Stan Smith นะ มันทรงคล้ายๆกับ Stan Smith เนาะเป็น Little Shoe เป็นรองเท้าหนังเนาะผมให้ very cool แล้วกัน ก็เป็นรองเท้าที่เป็นแบรนด์เนาะมันก็จะดู cool นะใส่ก็เท่แต่ไม่ถือว่าเป็น hit item สำหรับผมนะ เออ นะฮะ ต่อมา Nike Foamposite หรอ Galaxy ไม่มีไอเดียครับ no idea เลย ไม่คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมเพราะว่าไม่เคยใส่แล้วก็ไม่เคยเห็นตัวจริงด้วย <laughs> ไม่เคยจับเลยครับอ่ะฮะมาครับแล้วนี่ก็คือจัดอันดับ sneaker silhouette นะครับโมเดลต่างๆใน tier list แบบนี้นะครับหรือ Perfect with Anything ก็มี สาม คู่นะครับ Heat ก็ตามนี้เลยมี เจ็ดร้อย Dunk แล้วก็ Air Jordan หนึ่ง นะครับ ส่วน Very Cool ผมก็ให้ Yeezy นะครับ Air Jordan สี่ แล้วก็ Gucci แปด ส่วน Average นะครับก็เยอะมาก ๆ เลยครับ มีไล่ตั้งแต่ Air Max New Balance Blazer Club C Stan Smith นะครับ Air Max เก้าสิบเจ็ด เนาะแล้วก็ Ultra Boost เอ็น เอ็ม ดี นะครับ ส่วนเมะมองบน no comment ไม่ได้เป็นแฟนคลับรองเท้าพวกนี้ก็มี Rick Owens Ramones Chelsea Boot นะครับ มี Fila Disruptor นะครับ Timberland Boot แล้วก็ Nike Foamposite นะครับ นี่ก็คือ list ของผมนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่น list นี้ตามผมนะฮะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของ tier list อันนี้ให้เพื่อนๆลองไปจัดกันดูนะครับ แล้วมันมีอีกมากมายเลยในเว็บนี้ Tier Maker ก็ลองไปสนุกสนานกันได้นะ มีหลายที่มีหลายแบบ category นะ หนัง เพลง อาหาร ดาราภาพยนตร์คือแบบใครที่อยากจะไปเล่นตามก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง เปิดแจ้งเตือน notification ทุกช่องทางนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.